โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม Earth AK Highlander นะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมเราก็จะมาจาก รูปแบบใหม่กันนะฮะผมโดยปกติเนี่ยจะไม่เปิดกล้องอย่างนี้ แต่ครั้งนี้เรามาในช่วงของSD Review นั่นเองนะครับผมโดยช่วงนี้ผมก็จะเอาของนะผมไม่ว่าจะเป็นแอป หรือว่าของอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับโปเกมอนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเอามาออกมารีวิวนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ผมเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวของ Nintendo New 3DS นะครับผมเป็น ขนาด LL นะครับผม ก็นี่นะฮะ สำหรับหลายๆคนนะผมที่อยากที่จะเล่นโปเกมอนพวกตั้งแต่ภาค X Y นะครับผม Omega Ruby นะผม Alpha Sapphire และรวมถึง Sun and Moon นะครับผมภาคล่าสุดของเรา นั่นเองนะผมก็คงอยากจะได้เจ้าเครื่องนี้มาครอบครองนะผมเขาสามารถเล่นพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม แต่ว่า ก็นะครับในส่วนของเครื่อง Nintendo 3DS เนี่ยก็ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะผมตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ในราคาประมาณ 7,900 บาทนะครับผมเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเครื่อง New Nintendo 3DS นะครับผม ถ้าหากว่าเป็นเครื่องโอนเนี่ยก็จะราคาแตกต่างกัน นะผมก็จะยกตัวอย่างนะผมในส่วนของความแตกต่างนะผมหนึ่งเลยคือความกว้างนะผมตัวนี้ก็จะกว้างกว่า แต่ว่าความ slim เนี่ยจะเท่ากันนะครับผมปุ่มเนี่ย texture ของปุ่มก็จะเปลี่ยนตำแหน่งของปุ่มนะผมตรงนี้จะมีปุ่ม select กับ start อยู่นะผมก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะผมจากตอนแรกจะอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วจะเปลี่ยนมาตรงนี้แทน ตอนแรกนะผมปุ่มตรงเนี้ยจะเป็นปุ่ม power ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะผม แต่ตรงนี้ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดมากนักนะผมเพราะว่าผมเองก็ ไม่ได้ บริโภคนะผมตัวของเครื่อง OTDS มานะฮะก็เลยจะ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรตรงนี้ เรามาดูข้างในของเครื่อง 3DS กันนะฮะตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ซื้อตัว Capture Card มานะผมแล้วเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่ลงเป็นประมาณว่าแปลงเครื่องมาผมลงเป็น CFW เนื่องจากว่า นี่ฮะก็จะเห็นว่าจะมีเกมอยู่ค่อนข้างเยอะนะผมโปเกมอนก็จะมีครบทุกภาคนะฮะ แป๊บนึงนะฮะนี่ Y ปึ๊บ Omega Ruby นะผมภาค Moon อะไรประมาณนี้ก็จะมีครบนะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะว่า CFW เนี่ยมันคืออะไรที่เขาลงมาให้ฟรีอะไรเงี้ย แต่มารู้ภายหลังนะครับผมก็คือเป็นเกมนะผมที่เขาจะลงมาให้อยู่ภายในตัว Memory Card ที่อยู่ภายในเครื่อง นะผมก็สามารถลงได้หมด ถามว่าพวกนี้ถือว่าถูกลิขสิทธิ์ไหม ตอบตามตรงเลยครับว่าผิดแน่นอนนะฮะ และที่ข่าวที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะผมว่าทางค่าย Nintendo นะผมไล่แบนนะฮะกับ กลุ่มนะผมที่ใช้พวก เหมือนเกมเถื่อนนะผมที่อยู่ในภายในเครื่อง 3DS ของแท้ ผมแต่ว่าที่ผมไปทำมานะผมเนื่องจากเหตุผลเพียงแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง ก็คือข้อ เอาเป็นข้อเดียวเลยแล้วกันนะฮะผมก็คือตอนเนี้ยอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเครื่องนี้อาจจะกลายเป็นเครื่องที่ตกรุ่น ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันได้ออกเครื่องใหม่นะผมชื่อว่า Nintendo Switch ทางด้านของเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็ จะออกเกมมาใหม่เรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากว่าใครรู้จัก Nintendo ดีนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าพวกเกมเก่าๆนะครับผมเอาง่ายๆเลยเกมนะผมที่ลงในเครื่อง 3DS นี้นะครับผมหลายๆเกมไม่ได้จำหน่ายแล้วไม่ได้วางลงจำหน่าย นะครับผมฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยหาซื้อเกมตรงนี้ไม่ได้เขาไม่ผลิตแล้ว ก็สามารถลงเป็นตัว Memory Card ข้างในนี้ แล้วก็ไปตามร้านลงได้นะครับผมเพราะร้านส่วนใหญ่เขาจะรับลงนะฮะเพราะว่าเขาก็คงจะเข้าใจดีนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยพวกโปเกมอนอะไรประมาณนี้ผมก็จะซื้อมาแท้แน่นอนนะผมแต่ว่าตอนนี้จะยังก่อนนะผมเพราะว่าเพิ่งจะซื้อเจ้าตัวเครื่องเนี่ยได้มาประมาณ เดือนถึง2เดือนนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยจะมีเวลาอะไรเท่าไหร่ แล้วแถมตอนเนี้ยผมยังติดพวกจะกำลังจะเข้ามหาลัยต่างหากก็เลยยังไม่ได้ ซื้อเป็นตัวของแท้แต่ว่ารับรองนะผมว่าจะบริโภคของแท้อย่างแน่นอนนะฮะส่วนตอนนี้ก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปก่อน นะฮะแต่ผมก็ยังคงต้องสนับสนุนนะฮะบอกว่าสนับสนุนของแท้อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ซื้อของแท้นะผมก็ อาจจะไม่สามารถที่จะเล่นออนไลน์ได้เพราะตอนนี้ทางอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกทาง Nintendo ได้เริ่มที่จะแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ สำหรับผมนะฮะเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยถึงแม้ว่าผมจะเล่นเพียงแค่3เกมก็เป็นโปเกมอนหมดเลยนะครับผมก็ ผมได้เล่นภาค XY Omega Ruby Alpha Sapphire และภาค Sun and Moon เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมแต่ถามว่าจะซื้อมาเล่นอีกไหมเล่นแน่นอนนะฮะเพราะผมอยากเล่นออนไลน์เพราะเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับผม ก็ถ้าตามที่ผมแนะนำตรงนี้คิดว่าเครื่อง New 3DS เป็นอะไรที่ดีพอสมควรนะผมแต่ตอนเนี้ยทาง Nintendo ก็ได้ออกเครื่องใหม่มาเช่นกันนะผมชื่อเครื่องว่าNew 2DS นะครับผมก็เป็น รู้สึกว่าจะมีขนาดที่แตกต่างกัน ดีไซน์ที่แตกต่างกันนะครับผม อ้อและที่แตกต่างระหว่าง 2DS และ 3DS นะผมจะมีตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะฮะเป็นที่เลื่อนคล้ายๆกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น volume เสียงนะครับผมปรับเสียงขึ้นลง แต่ฝั่งนี้นะผมจะเขียนว่า 3D ก็คือเวลาเราเล่นเกมบางเกมเนี่ย มันจะเปิดภาพที่เป็น 3D ให้เรานะผม อย่างเช่นตอนเนี้ยทุกท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ แต่ว่าโลโก้ของภาพโปเกมอนซันเนี่ยจะเป็น 3D ขึ้นมาหน่อยๆนะครับผม ซึ่งถ้าจะเห็นได้ชัดๆเนี่ยก็คือภายใน การ battle ของภาคโปเกมอนภาค XY และ Omega Ruby และ Alpha Sapphire ก็จะเห็นได้ชัดมากนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็อยากแนะนำให้ทุกท่านลองซื้อมานะครับผมเพื่อเล่น ถ้าเป็นแฟนคลับโปเกมอนเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะครับผม แต่ว่าถ้าหากท่านใดที่มองการไกลนะครับผมก็ซื้อ Switch ก็ดีนะครับผมเพราะว่าจะผมคาดว่านะฮะภายในไม่เกิน 1-2 ปีเนี่ย ผมคาดนะไม่ได้ไม่แม่นๆนะ ก็คือทางเครื่อง Nintendo Switch อาจจะลงโปเกมอนภาคใหม่ๆออกมาก็ได้นะครับผม ทางนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เดาเอามั่วๆนะฮะ ก็ถ้าใครมองกันไกลจริงๆ ก็ลองซื้อมาไว้ในครอบครองก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อยากได้เครื่องนี้มาอยู่แล้วนะฮะ จะได้เล่นครบทุกภาคไปนะฮะผม เพราะบางคนเนี่ยก็อยากเล่น XY จัง อยากเล่น Omega Ruby จังอะไรประมาณนี้ก็ซื้อมาไว้ก็ดี และภาคที่ขาดไม่ได้เลยคือ Sun and Moon นะครับผม ถ้าใครได้ลองเล่นแล้วรับรองนะผมว่า แตกต่างจากภาคที่ผ่านๆมามีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากและคุ้มแน่นอนนะผมสำหรับภาคนี้ผมซื้อแน่นอนนะผมของแท้ นะฮะ ตรงนี้ก็จะแนะนำให้เอาเครื่องเนี่ยไปแปลง อันเนี้ยแนะนำจริงๆ เพราะว่าบางเกมที่ท่านอาจจะซื้อเนี่ย มันจะไม่มีขายนะผม มันจะไม่ออกผลิตออกมานะครับผม แต่ว่ายังไงก็สนับสนุนของแท้อย่างแน่นอนนะครับผม ตรงนี้ผมก็ต้องไปซื้อมาอย่างแน่นอนนะก่อนที่ผมจะเอามาเล่นให้พวกท่านดูแน่นอนนะครับผม เพราะว่าถ้าผมเอามาเล่นแบบว่าใช้เป็นตัวเกมของเถื่อนโดนด่าแน่นอนนะฮะสำหรับครั้งนี้ผมก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ผมสำหรับครั้งหน้าผมจะมารีวิวอะไรนะผมก็สามารถกดกระดิ่งกิ้งก่องไว้ตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนนะผมก็สามารถเข้าไปถามได้ที่แฟนเพจนะผมหรือว่าเพจใน Facebook นั่นเองนะผมก็กดเดี๋ยวอิสพัฒน์จะขึ้นลิงก์มาให้นะผมใต้ description นี้เลยสำหรับครั้งนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผมเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ เย้